ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างบอลอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 28 นะครับ เดือน 11 ปี 63 นะครับ ครับผมช่างบอลก็จะมารีวิวเป็นคลื่นชนนะครับเพิ่งทำเสร็จ ใส่ห่วงเลข 8 เพิ่งเสร็จใหม่ๆนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นคลื่นชนนะครับ เป็นคลื่นชน ลูกค้าสั่งมานะครับความกว้างบ่วง นี่นะครับ 7 นิ้วนะครับ ความกว้างบ่วง 7 นิ้วนะครับ ก็จะมา วัดให้ชมเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ความกว้างของบ่วง 7 นิ้วนะครับ อันนี้เป็น คลื่นดักทางนะครับ 5 นิ้วที่ทำประจำนะครับ นี้ก็ นี่นะครับ นี่นะครับเล็กนะครับ อันนี้เป็นคลื่นทางนะครับ 5 นิ้ว ลูกค้าสั่งมาก็อยากได้คลื่นชนนะครับ สั่งให้ผมทำ 3 ชุดนะครับ นี่นะครับ อันเป็นคลื่นทาง 1 ชุดนะครับ ขึ้นทาง 1 ชุดนะครับ คลื่นชน 3 ชุดนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่โทรมาสั่งช่างบอลนะครับ ขอบคุณนะครับ ท่านไหนอยากได้ สั่งได้นะครับราคากันเองนะครับ อันนี้เป็นดักทางนะครับ นี่นะครับ เปรียบเทียบเลยนะครับ ใหญ่ใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ลูกค้าสั่ง 7 นิ้วนะครับ ได้ 7 นิ้วเลยนะครับ ก็จะมาวัดให้ดูนะครับ อันนี้ นี่นะครับ หลักยาว 20 เซนนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็มารีวิวงานให้ดูนะครับ แล้วก็ใส่สายเมตรนะครับ คลิปนี้เสร็จแล้วก็ จะต่อ ว่าใส่รังเก็บแล้วมันจะ เป็นแบบไหนนะครับ ก็รอติดตามรับชมนะครับ ครับ เป็นครืนชนนะครับ สวยนะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ครืนชนนะใหญ่มากเลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ